เดี๋ยวจะประกบคู่แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะประกบคู่แล้วนะครับผมบอกให้มาสมัครนะฮะ นะครับ ขอขอบคุณทีมงานนะครับที่มานะฮะวันนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็สมัคร นะครับ มาสมัครกันเลยนะครับนะ มาสมัครกันเลยนะครับ ได้กี่คันแล้วครับ เราปิดเราปิดเที่ยงนะเราปิดเที่ยงใช่ไหมครับเอาตัวดาวปิดรับสมัครเที่ยง นะครับมาเลยนะมาสมัครกันเลยนะครับนะตรงนี้นะครับ นะ มาแล้วอย่าช้าครับมาแล้วอย่าช้าเรามาตั้งใจแข่งครับ
สุดยอดครับสุดยอด
มาสู้ครับนะฮะ นะฮะ นะครับ นี่ครับกองอำนวยการของเราอยู่ตรงนี้ครับ
ไปครับไปครับไปแล้ว
ครับมานะฮะมาสมัครกันเลยครับรถเยอะครับวันนี้นะฮะรถเยอะครับ นะฮะ แรงทุกคันครับวันนี้ครับผมเห็นแล้วแรงทุกคันครับ แรงทุกคันครับสมัครเลยนะสมัครเลย สุดๆครับ
โคตรแรงอ่ะ มาดูคันนี้ครับ นี่มานชมพูครับมานชมพู
สุดยอดทั้งนั้นครับใบอ่อนทั้งนั้นครับ นะฮะสุดยอดทั้งนั้นครับใบอ่อนทั้งนั้นครับ
มานชมพูครับมาดูฮะ
นะฮะ
ไปครับไปครับ
โอ้ย งานมันต้องอย่างงาน นี่ครับออกแล้วครับ นะฮะมาสมัครกันเลยนะครับ ขอความกรุณาครับขอความกรุณาครับมาสมัครกันเลยนะฮะ
ไปครับไปครับไปแล้ว
เราจะแข่งกันแบบให้มันเราจะแข่งกันแบบให้สนุกสนาน
ว่าโคตรมันอะ
นะครับ นะฮะ
ไปครับไปแล้ว นี่คือการซ้อมครับการซ้อมฮะ ดูคันนี้บ้างครับดูคันนี้บ้างครับ อ่ายังยังยัง ยังอ่ะ โอ้มันครับคุณผู้ชมฮะ
นะครับวันนี้นะฮะ นะครับทีมงานทุกทีมนะครับ นะฮะนักขับทุกท่านนะครับ นะฮะ ที่มาในวันนี้นะครับผมขอความกรุณานะฮะ นะครับ มาสมัครกันเลยนะครับนะฮะ
ไปครับไปแล้ว โคตรแรงอ่ะ โอ้แรงสุดแรงสุดๆอ่ะ ดูลายครับดูลายฮะ ดูลายครับจะเข้าลายไหนดีครับ เอาลายนี้แหละครับดูลายแล้วครับเหมาะแล้วครับลายนี้ครับ ไปครับไปไปไป ว้าว
นะครับวันนี้นะครับ นะฮะกติกาของเรานะฮะนะครับ นะคนขับนะฮะหนึ่งคนนะฮะขับได้ไม่เกิน
ไปครับ
รถทุกคันนะฮะซีซีต้องไม่เกินร้อยห้าสิบโอเพนนะครับนะฮะมีเวลาซ้อมไม่เกินสามนาทีนะครับ เลยจากนั้นตัดสิทธิ์นะครับตัดสิทธิ์นะฮะ นะครับ นะตุยสุดต่อยนะฮะ ใช้ไฟนะครับ นะ ไฟดับออกนะครับนะฮะ
ไปครับไปฮะไปครับ
ครับ นะบอกให้ทราบนะฮะคนขับนะฮะหรือทีมงานนะครับนะฮะ
ไปครับเสือเหลืองครับไปครับไปแล้วว้า
ครับมาเลยนะฮะมาหน่อยนะฮะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอความกรุณานะครับทีมงานนะมาสมัครได้เลยนะครับ
มันครับมาดูคันนี้ครับ ยอดครับสุดยอดครับ มาครับ
ครับขอความกรุณามาสมัครกันเลยนะมาสมัครกันได้เลยนะครับนะฮะ
โอ้แรงจริงครับ
นะครับ เดี๋ยวจะประกบคู่แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะประกบคู่แล้วนะครับผมบอกให้มาสมัครนะฮะ นะครับ นะฮะ วิ่งทั้งนั้นครับวิ่งทุกคันครับวันนี้นะ
สุดจริงครับสุดจริงครับมามันมากครับวันนี้ เตรียมตัวครับ สวัสดีครับ
ไม่ไหลใช่ปะ
อะไรนะ
ยังไม่ไหลใช่ปะ
ยัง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 ตอนนี้บันทึกวิดีโอไว้ครับ
โอเคโอเค ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์แล้วบอกผมว่า
นี่ครับพี่ยูครับ นี่ครับพี่ยูแปดริ้วครับนี่ฮะเซยูครับอภิชาติฟาร์ม
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ผมนะเดี๋ยวผม
ได้ครับได้ครับได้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 